โอ้โหเยอะแล้ว อย่าเพิ่มผมนะครับพี่น่ากลัวจังเลย เอ้ยฝันดีครับน้อง เอ้ยเอ้ยเฮ้ย แอร์ไซอะไรของมันเนี่ยแอร์ไซบุกบ้าน เฮ้ย แอร์ไซมันถูกบ้าเหรอ แอร์ไซถล่มบ้านผมบ้าหรือเปล่า เฮ้ย เกินไปลูกพี่ What?